คุณผู้ชมคะ พอได้ดูข่าวช่วงหลังๆนี่นะคะ ก็เห็นได้ค่ะว่ามีเรื่องเกี่ยวกับความรุนแรงเรื่องของอาชญากรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงค่ะ พอได้ยินแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมกู๊ดเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะรู้สึกกลัวมากเลยค่ะ แล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้หญิงหลายๆคนก็คงรู้สึกค่อนข้างกลัวเหมือนกันนะคะ แต่ว่ากู๊ดไปรู้มาค่ะว่ามีอยู่ที่หนึ่งเลยนะคะ ที่เขาสอนเกี่ยวกับเรื่องของศิลปะการป้องกันตัว โดยเฉพาะให้กับเด็กแล้วก็ผู้หญิงเนี่ยแหละค่ะ เผื่อที่ว่ามีภัยอะไรเกิดขึ้นกับเราเนี่ยเราจะได้ดูแลป้องกันตัวได้ยังไงล่ะคะ แต่ว่าที่นี่นั้นเขาจะสอนอะไรแล้วเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
นี่
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
อ่ะสวัสดีค่ะ
คือจะถามนิดนึงอะค่ะว่าที่เนี่ยค่ะเขาสอนเป็นศิลปะการป้องกันตัวแบบไหนเหรอคะ
ก็เราเรียกไอคิโดอัธยุทธ
ไอคิโดอัธยุทธ
ค่ะ ก็คือเป็นหลักสูตรที่ครูเขียนขึ้นคือรวบรวม
ค่ะ
นะคะ เอาวิชาไอคิโดแล้วก็มาผสมกับมวยไทยบ้างยูยิตสูบ้าง แล้วก็เอามาใช้เพื่อการป้องกันตัว แต่ว่าบางทีพวกทหารตำรวจที่เขาฝึกเขาก็ใช้ในการปฏิบัติหน้าที่
ค่ะ อ่าฮะ
อย่างเช่นจับกุมระงับเหตุ
อืม
นำพาช่วยเหลือผู้อื่น
อ๋อเพราะว่าคุณเห็นเนี่ยไม่ใช่มีแค่แบบว่าเด็กๆทั้งมีทั้งเด็กๆเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายมีผู้ใหญ่ด้วยมีเป็น
เด็ก ค่ะ ก็คือ
ในเรือด้วยใช่
ฝึกได้โดยที่ไม่จำกัดอายุ
ไม่จำกัดอายุ
แต่ว่าเด็กเนี่ยตั้งแต่6 ขวบขึ้นไป ส่วนผู้ใหญ่ก็ฝึกเรามีสมาชิกที่อายุ70ก็มีนะ
70กว่า
60 50ก็เยอะ
เอ๊ะแล้วอย่างนี้ในแต่ละกลุ่มอายุอะค่ะอาจารย์เขาก็จะต้องเหมือนกับได้พัฒนาการที่แตกต่างกันเปล่าคะอย่างเด็กๆเนี่ยเราคาดหวังอะไรอะคะจาก
ใช่ค่ะใช่ เด็กๆเล็กๆเลยเนี่ยก็ ให้เขา มีสุขภาพดีแล้วก็บุคลิกดี โตขึ้นก็ไว้สำหรับป้องกันตัว
พอดีเลยว่ารายการของเราวันนี้ค่ะมาก็จะถามเรื่องเกี่ยวกับภัยของผู้หญิงอย่างเงี้ยค่ะว่า
อ๋อ
ผู้หญิงเนี่ยเขาถ้ามาฝึกแบบนี้แล้วจะสามารถป้องกันตัวได้ยังไงบ้างอะคะ
ก็เราเน้นนะคะว่า นอกจากจะฝึกวิชาในการหลบหนีในการเอาตัวรอดจากการโดนคุกคาม เราก็จะ อบรมเขาด้วยว่าเขาควรจะระวังตัวยังไงเวลาออกจากบ้าน หรือแม้กระทั่งอยู่ในบ้าน สำหรับคนที่ฝึกเนี่ยเราหัดให้เขาระวังตัว หัดให้เขาเตรียมตัวว่าถ้าเกิดเหตุควรจะทำยังไง แล้วก็การเอาตัวรอดออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นเทคนิคแล้วที่เขาจะต้องฝึกโดนอย่างเช่นที่เขาฝึกกันโดนล็อกคอโดนรวบตัวทำยังไงถึงจะหลุดจากคนตัวใหญ่กว่า
เพราะเห็นน้องๆน้องๆตัวเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะยังแบบน้องมีแบบหลุดได้มีพลิกตัวได้มันอยู่เป็นทักษะ
อันนี้ต้องฝึก เนี่ยค่ะ ก็ ถ้าเขาฝึกบ่อยๆมันก็จะเป็นสัญชาตญาณคือมีอะไรขึ้นมาเขาก็เคลื่อนไหว ก่อนโดยที่ยังไม่ทันคิดเนี่ยมันความเป็นไปได้ในการเอาตัวรอดมันก็จะมีมากขึ้น
เห็นก็ฝึกกันอย่างนี้แล้วอะค่ะอาจารย์ช่วยสอนกูสักท่าสองท่าได้ไหมคะเอาไว้ให้คุณผู้ชมได้ดูทางบ้านด้วยอะค่ะ
ได้สอนได้แต่หนูต้องเปลี่ยนชุดก่อน
โอเคงั้นเดี๋ยวกูไปเปลี่ยนชุดมาก่อนละกันค่ะ
ดีไหม ค่ะ
แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะอาจารย์ตอนนี้เริ่มจากท่าอะไรก่อนดีคะ
เอาง่ายๆนะคะ โดนจับมือ นะคะ อันนี้ก็เหมือนกับเวลาเราโดนกระชากกระเป๋าหรือโดน ยึดมือไว้ไม่ให้ไปไหน
ค่ะ
นะคะ อันแรกเลยเราควรเคลื่อนตัวให้ห่าง นะคะ แล้วก็ทำให้หลุดโดยการ กางนิ้วมือหมุนตัวออก แต่ว่าไม่ได้ใช้แรงที่แขนอย่างเดียวใช้ตัวด้วย ถ้าเผื่อเขาไม่ยอมปล่อยเขาก็เสียหลัก ขยับตัวหนีมือนั้น จับมือเขาดึงลง มาดูท่าที่มัน น่ากลัวว่าจะเป็นอันตรายนะคะ คือการโดนบีบคอ
บีบคออย่างนี้เลยเหรอ
ถ้าเราหมวดไปแกะ มันก็สู้แรงคนร้ายไม่ไหว คือถ้าหนูผลักเขาไม่ออก จับนั่นนะผลักเขาไม่ออกหนูก็เอาตัวออก เดินออกไปก็เอาตัวรอดไปง่ายไหม คือถ้าเป็นการจับกุมอย่างเงี้ย
อ๋อ
คือไอ้คนที่จับอะส่วนมากท่านี้มันจะมีคนเข้ามาอีกคน เพราะฉะนั้นเราควรจะหนีอย่างนี้
ออกข้างๆอย่างนี้
ออกข้างหลัง ไหนลองทำซิ
ขอแป๊บนึง
แล้วก็บอกว่าเรียนอะไรนะ ยูโดมา <laughs> ไหนกบจะเข้าไปบีบคอซิ นั่นแหละ เป็นไง
สนุกดีค่ะได้ความรู้แต่เหนื่อยมากเลย
ท่าทางจะไม่รอด <laughs> เป็นไง
โอ้ยวันนี้สนุกมากเลยนะคะ แต่ว่าเหนื่อยไปนิดนึงค่ะ คิดว่าถ้าได้ซ้อมได้ฝึกอีกสักพักเนี่ยน่าจะเก่งขึ้นนะคะ
เรื่อยๆ
ถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมทางบ้าน อยากจะมาเรียนเกี่ยวกับศิลปะการป้องกันตัวแบบนี้อะค่ะ จะมาได้ที่ไหน
ก็ถ้าเป็นชมรมเราอะนะคะ ชมรมอัธยุทธจะมี2แห่งคือที่เอสพลานาดแครายชั้น4 แล้วก็ที่นี่คือที่ศูนย์กีฬากองบัญชาการกองทัพไทยนะคะ และอีกแห่งหนึ่งก็คือของชมรมการต่อสู้ป้องกันตัวที่โรงเรียนในเรืออากาศ ซึ่งก็เป็น เราเป็นพันธมิตรการฝึกร่วมกันนะคะ แล้วนอกจากนั้นเราก็จะอบรมให้บุคคลทั่วไปฟรีนะคะ ทุกเดือนเดือนละ1ครั้งก็ทั้ง3แห่ง ก็อาจจะติดตามได้ทาง Facebook อัธยุทธ นะคะ หรือตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้
ได้ค่ะ ขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้ายังจำกันได้นะคะ คุณผู้ชมในช่วงต้นปีนู้นนะคะ รายการของเราก็เดินทางไปถ่ายทำกันที่เชียงรายค่ะ และที่นั่นนะคะกูดก็มีโอกาสได้ไปทานอาหารอยู่ชนิดหนึ่งค่ะ ซึ่งอร่อยและก็น่าทานมากเลย แต่ว่าเขาบอกว่าหาทานได้เฉพาะในเชียงรายหรือว่าในแถวๆนั้นนะคะ ทางฝั่งพม่าค่ะ ซึ่งเมนูนี้นะคะมีชื่อที่น่าสนใจมากค่ะว่าพิซซ่าไทยใหญ่ค่ะ ฟังอย่างนี้สงสัยแล้วใช่ไหมล่ะคะ จริงๆแล้วนะคะ อาหารชนิดนี้นะคะ เขาเรียกกันว่าข้าวซอยค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ข้าวซอยที่เราทานกันของทางเหนือนะคะ เป็นข้าวซอยที่มีเครื่องเคียงที่แตกต่างกัน มีรูปร่างหน้าตาที่แตกต่างกันค่ะ เพราะว่าเป็นข้าวซอยที่มาจากทางด้านของไทยลื้อนั่นเองค่ะ
A goddess on a mountain top.
อย่างแรกเลยค่ะคุณผู้ชม อย่างที่บอกไปก็ พิซซ่าไทยใหญ่หรือว่าก๋วยเตี๋ยวลอยน้ำเนี่ยเขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวลอยน้ำเพราะว่าเขาจะเอาแผ่นแป้งเนี่ยแหละค่ะไปลอยในน้ำร้อนๆแล้วก็ทำให้มันสุกค่ะ งั้นก่อนอื่นก็ผสมแป้งกันก่อนนะคะ อันนี้เป็นแป้งข้าวเจ้านะคะ แล้วก็จะใส่ แป้งมันลงไปนิดนึงค่ะ ใส่ลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็ผสมน้ำนะคะ ลงไปทีละนิดค่ะ ถ้าใส่ไปทีเดียวหมดเนี่ย แป้งมันจะจับตัวกันเป็นเม็ดๆก้อนๆ แล้วก็จะไม่ละลายค่ะ
Man, man. Black as the dark night she was, got what no one else had.
เสร็จปุ๊บนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่นี่ค่ะ ผักชีที่เราซอยเอาไว้ลงไปค่ะ
Got it. Oh, I'm your Venus, I'm your fire, your desire. She's got it.
ทีนี้เดี๋ยวเทแป้งใส่พิมพ์กันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นพิมพ์เค้กก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นถาดพลาสติกก็ได้ค่ะ ที่สำคัญมากก่อนที่จะใส่แป้งลงไปนะคะ ก็ต้องทาน้ำมันก่อนค่ะ จะได้ไม่ติดนะคะ ก็ควรจะใช้เป็นน้ำมันพืชที่ไม่มีกลิ่นนะคะ ตักแป้งค่ะ นี่ ใส่ลงไปค่ะ ทีละนิดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ปิดฝาค่ะ แล้วก็รอให้แป้งเนี่ยสุกค่ะ จะรู้ได้ยังไงว่าแผ่นแป้งเนี่ยสุกแล้วใช่ไหมคะ แผ่นแป้งเนี่ยเขาก็จะจับตัวกันเป็นก้อน แล้วก็จะมีความใส แล้วก็จะมีเป็นฟองอากาศเนี่ยผุดขึ้นมาค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแผ่นบางๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็เอาออกมาเลยค่ะ อันนี้นะคะ แป้งสุกแล้วค่ะ เสร็จปุ๊บนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ ผักแล้วก็เนื้อสัตว์กันค่ะ ก็ใส่ผักลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ โรยพริกชี้ฟ้าลงไปนะคะ ถ้าใครชอบแบบเผ็ดๆเลยนะคะ รสชาติจัดจ้านมากๆเนี่ย ใช้เป็นพริกกะเหรี่ยงก็ได้ค่ะ หรือว่าจะใช้เป็นพริกป่นก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่ากูคิดว่าถ้าเป็นพริกชี้ฟ้าเนี่ยจะทานได้หลายคนกว่า เพราะว่าไม่เผ็ดมากค่ะ และเด็กๆเขาก็จะชอบเป็นสีสันสวยๆค่ะ
Was her name. She's got it, yeah, baby, she's got it. Well, I'm your Venus, I'm your fire, your desire. I'm your Venus, I'm your fire, your desire. Weapons are crystallized, making every maiden mad. Black as a dark night she was, got that no one else had. She's got it, yeah, baby, she's got it.
อาหาร เอเชียหรือว่าอาหารทางภาคเหนือเนี่ยนะคะ เขาก็จะไม่ค่อยทานพวกเนื้อสัตว์อย่างเนื้อวัวกันค่ะ ก็ใช้เป็นปลาจะดีกว่านะคะ เพราะว่ามีประโยชน์กับสุขภาพด้วยค่ะ แล้วอันนี้นะคะก็เป็นทูน่าแซนด์วิชน้ำแร่ค่ะ ก็ไม่มีทั้งน้ำเกลือแล้วก็น้ำมันด้วยค่ะ
In the Sunday, you never miss a memory. In the sunny day, you never miss a memory. So miss you, you never feel it. We lie into the dreaming, the another dreaming. You never feel it. In the Sunday, you never miss a memory. In the sunny day, you never miss a memory. So miss you, you never feel it. We lie into the dreaming, the another dreaming. You never feel it.
และเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมก็คือหน้าตานะคะของพิซซ่าไทยใหญ่หรือว่าก๋วยเตี๋ยวลอยน้ำที่เคยไปทานที่เชียงรายนะคะ ว่ากันว่ามีอยู่ร้านเดียวเท่านั้นล่ะค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะกู๊ดก็เอามาให้ได้ชิมถึงที่บ้านนี้เลยล่ะค่ะ ถ้าใครชอบนะคะ ลองไปทำทานดูได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เพิ่มคุณค่าทางอาหารไปด้วยค่ะ ใส่ทูน่าใส่ผักนะคะลงไปค่ะ จะได้ทานแล้วมีประโยชน์มีสุขภาพดีกันทุกคนค่ะ วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ะ ข้อมูลและผลิตภัณฑ์ดีๆ จาก Select Tuna ในเครือ TUF ค่ะ